สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหวยรายวันนะคะนะอันนี้จะไปเข้าหวยอะไร อันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะนะหมอกานต์เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 7 มิถุนายนนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกัน โอ้โห The Sun มีลุ้นนะคะ มีลุ้นนะวันนี้นะคะ The Sun นะคะ 6ถ้วย อัศวิน ดาบนะคะ เลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ 960 นะคะ ทุกคน 960 นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชค มีลาภ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ 960 นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ